ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ กาอย่าเฝ้าเบื่อกันครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้กะมา รีวิวงัว แม่ลูก ราคาบ่แพงส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวดีบ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้ามีตำหนิหม่องใดโคมใดพวกผมก็ว่ามีตำหนิไปเลยครับเพื่อให้มันสบายใจคนขายคนซื้อครับพี่น้องครับสิบ่ได้ ตำหนิกันภายหลังครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่าเขาเลี้ยงกันด้วยครับพี่น้องครับบ่หลายใหญ่ห้างผมก็สิเว้าหม่องขายเก่าแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไล่จากถือไปหาแพงครับพี่น้องครับเดี๋ยวมังแม่นี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่ร้อยยี่สิบบวกได้หนังหนาอ้างๆครับพี่น้องครับงัวยังเชื่องจับใบได้อยู่ด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวคนเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองชัดๆครับพี่น้องครับ ลูกไส้อายุสองเดือน ก็ถือว่าน้ำนมแม่ดีอยู่ด้วยครับนี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับลูกผสมบามันก็สิออกประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับงัวไทยลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับโคมนี้ มองขายกะ หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับผู้ใด ทุนหน่อยๆกะพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงอยู่เพราะว่า มันยังต่อยอดได้อยู่ครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกสายซาโลเล่นะครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุสองเดือนเพื่อนครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่นสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรก โครงสร้างแม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้ความสดอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ตัวแม่เพิ่น เงาๆนี่ครับงัวเล่เนาะครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นก็ พ่อไปวัดไปว่าบ่ได้ถือว่าขี้ไล่ขี้เล่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้มองขายหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับท่านใดสนใจ ก็โทรตามที่เบอร์ ผมให้ไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ นี่ครับถือแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง สียกสองโคมก็ได้ครับพี่น้องครับ อ่า โคม แม่ลูกผู้มุจิกับแม่ลูกเมีย โคมนี่ครับเอาไป ในราคา สามหมื่นสามพันบาทครับถอยยกได้ครับพี่น้องครับสองคมสามหมื่นสามพันบาท ส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมีย อ่างัวลูกแรกสดๆครับแม่ร้อยสามสิบบวกลบสองลูกสาวอายุสี่เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่กับเครื่องดำอยู่ครับพี่น้องครับแม่สดๆครับพี่น้องครับ ครับใจลูกสาวโบทด้วยครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่น อ่าสำหรับคมนี้เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้เช่นกันท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ แค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับ ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใด มองหางัวร้อยบ่ใหญ่เลี้ยง นี่ครับ บัดนี้มาเมืองชุดสามตัวนะครับชุดนี้เมื่อวาน เอฟ ซี ก็ขอแยก อ่าแม่ลูกกันเลยแม่ว่าจิวลูกเล่มาแต่ว่า ผมว่าถ้าแยกมันจะเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับเอาเอาไปน้ำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับให้มาเมืองตัวผู้นะครับในชุดสามตัวครับ ตัวผู้ลูกผสมบามันอายุหาเดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่กินนมเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์ แข้งขากะใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับตัวผู้ด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้กะ เป็น แม่ลูกเมียแม่ออกว่าจิว ลูกผสมเล่บีบเหรอครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบบวกครับเป็นงัวลูกแรกครับนี่ตัวแม่เพิ่นให้เมืองกันครับ มึงชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับหวังว่าพ่อพี่น้องคงสิบ่สับสนครับ นี่ตัวลูกสาวครับ อ่าสำหรับชุดสามตัวนี้เอาไป สองหมื่นห้าพันบาท ส่งฟรีให้เช่นกันเด้อครับพี่น้องครับ หรือท่าน สิยกไปตั้งฝูงก็ได้ครับงัวทั้งหมด เก้าตัวครับพี่น้องครับ อ่า เก้าตัวนี่มีตัวใดเนี่ยกะ มีแม่ลูกเมียนี่ สามโคมแม่ลูกผู้หนึ่งโคมแล้วก็งัวผู้ลูกผสมบามันหนึ่งตัว ทั้งหมดเก้าตัวครับพี่น้องครับเอาไปในราคาสุดคุ้มครับ งวดตัวผู้ใดว่าแพงกะพันบ่ได้ว่ากันครับเฮาขายได้ราคานี่ครับ เอาไปเจ็ดหมื่นบาทเพียงเพียงครับงัวเก้าตัวครับเจ็ดหมื่นบาทเพียงเพียง เอาไปตั้งฝูงได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ เก้าตัวนะครับเจ็ดหมื่นบาทเพียงเพียงครับท่านใดสนใจก็โทรศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาข้างข้อกาว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสาใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลี กาจังโทมา บ่มักกาบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับเฮาขายในราคา แบ่งปันครับบ่เปรียบผู้บริโภคครับ นี่ครับงัวสดๆครับพี่น้องครับบ่แม่นงัวเฒ่าแล้วก็บ่แม่นงัวมีตำหนิครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองเลยครับ สดๆ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ท่านเอาไปเลี้ยงสามารถต่อยอดเป็นเงินฝากเงินออมได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่า ซื้อไปตอนที่เลี้ยงมันก็ บ่แพงอยู่แล้วครับพี่น้องครับไปเลี้ยงยังไงก็บ่ตันหรอกครับพี่น้องครับ ตอนนี้ กระแสงัวก็ เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆเด้ครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามันลงเด้ครับพี่น้องครับ มันขึ้นอยู่ครับ อันนี้เว้าตามความเป็นจริงครับบ่แม่นมาปั่นในช่องเจ้าของครับแม่นพ่อแม่พี่น้องสิบ่ซื้อนำผมก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าจากการที่ พวกผมออกภาคสนามไปสำรวจหลายๆพื้นที่ของสนาม ที่ว่าถืกๆนั่นท่านต้องเว้าให้มันหมดครับว่าถืกงัวถืกนี่ประเภทใดเออถ้าแม่เฒ่า แม่เฒ่าเรากา ลูกบ่สมบูรณ์ลูกนมน้ำนมบ่มีให้ลูกกินนั่นเออนั่นถืกแท้ครับแม่ไทยเฒ่าครับพี่น้องครับ บ่ได้เถียงบ่ได้ว่าครับท่านต้อง เมืองงัวนำว่าว่างัวประเภทใดมันถืกนำครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามันสิถืกทุกงัวครับแม่สดๆถึงสิเป็นงัวไทยกระทางเพิ่นก็ยังขายได้ราคาอยู่ครับพี่น้องครับว่าแต่แม่มันสดครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ เห็นคลิปแล้วโทรมาเลยครับอย่าตัดสินใจโดนครับเพราะว่าราคาเขาลงไปจากนี้บ่ได้หรอกครับพี่น้องครับเขาขายแบบแบ่งปันกำไรหลักร้อยต้นทุนเพิ่มขึ้นทุกมื้อ แต่กำไรหน่อยก็เก่าครับพี่น้องครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ